ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วง วิเคราะห์สรุปดุเดือด ก็จะมาทำการวิเคราะห์สรุปมังงะกันอย่างดุเดือดนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์สรุปมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด กันเนาะและถ้าหากใครกำลังมองหาตัวช่วยในการเลิกบุหรี่ ซึ่งสินค้าชนิดนี้ปลอดภัยต่อสุขภาพ และไม่มีกลิ่นติดตัวแน่นอน ซึ่งท่านสามารถเปลี่ยนสู่สิ่งที่ดีกว่าได้แล้ววันนี้ โดยคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิป หรือคลิกไปที่ SiamKS ดอท คอม ก็เรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบโคตรสนุกโคตรมัน คือพลาดไม่ได้เลยแม้แต่ตอนเดียว ถ้าเกิดสมมุติว่าพลาดไปแม้แต่ตอนเดียวนี่บอกได้เลยว่าเสียดายแย่เลย เพราะได้มีการเปิดเผยข้อมูลที่มันสำคัญสำคัญบางส่วนออกมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว ยามิได้ทำการปะทะร่างกายกับ dante อย่างเมามัน บ้าคลั่ง ชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นคู่หยุดโลกกันเลยทีเดียวนะไอ้คู่นี้เนี่ยมีการผลัดกันลุกผลัดกันรับกันไปไปมามาเดี๋ยวยามิเหนือกว่าบ้าง เดี๋ยว dante เหนือกว่าบ้างจน dante เนี่ยมาทนไม่ไหว เปิดใช้พลังปีศาจถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อมาใช้กระทืบยามิโดยเฉพาะ ซึ่งพลังปีศาจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นพลังปีศาจที่มากที่สุด เท่าที่ dante กับพวกผู้นำของพวก Dark Triad จะทำได้แล้ว ถ้าเกิดอยากใช้พลังปีศาจถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเชื่อมต่อโลกนี้ของพวก asta กับโลกดินแดนแห่งความตายของพวกปีศาจเข้ามาหากันให้ได้ แต่จนแล้วจนรอดด้วยความที่ยามิมันเป็นเด็กเส้นของอาจารย์ทาบะตะยูกิ ยามิก็เลยสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเองมาได้ แล้วก็ได้ใช้ท่าใหม่ที่มีชื่อว่า Death Thrust แทง dante จนตัวเป็นรูโหว่กันเลยทีเดียว พอมาในตอนที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากที่ยามิได้ทำการแทง dante ไปแล้ว ยามิก็ได้พูดกับ dante ว่าฉันต้องขอโทษด้วยนะ ที่เป่าร่างกายของนายซะจนกระจุยกระจายหายไปแบบนั้น ทางด้าน dante ที่เห็นร่างกายตรงส่วนลำตัวของตนเองหายไปแบบนั้น dante ก็เลยได้คิดในใจคนเดียวว่า นึกไม่ถึงเลยจริงๆ ตลอดมามันไม่มีมนุษย์หน้าไหนเลยสักคนที่สามารถจะต่อสู้กับผมได้ เมื่อผมปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมา ไม่เคยมีคนแบบนั้นอยู่เลยจริงๆสักที การที่มันเป็นแบบนั้น มันก็ควรจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนี่ และทำไมตอนนี้ผมถึงได้มาอยู่ในสภาพที่น่าอับอายอุบาทชาติชั่วอย่างแสนสาหัสแบบนี้ได้ คือถ้าเกิดฟังเสียงอย่างเดียว ไม่มีภาพก็คงจะคิดว่า dante มันคงจะสำนึกอะไรบางอย่างได้แล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่พอผมได้เห็นภาพใบหน้าของ dante นี่แบบบอกได้คำเดียวเลยว่านอกจาก dante มันจะไม่สำนึกเชี่ยอะไรแล้วเนี่ย มันยิ่งชอบยามิเข้าไปใหญ่เลยนะ ที่สามารถต่อสู้กับมันในตอนที่ใช้พลังปีศาจระดับสูงสุดได้ แบบสีหน้านี่แสดงออกมาอย่างชัดเจนถึงความฟินถึงขีดสุด และ dante ก็ยังได้บอกยามิว่า คุณนี่เป็นคนที่น่ารังเกียจจริงๆเลยนะครับ แต่ก็ต้องขอขอบคุณมากยามิสเคฮิโร่พอพูดจบ passive skill ของร่างสถิตของปีศาจมันก็ทำงานขึ้นมา คือช่องโหว่บนร่างกายของ dante ที่ยามิแทงเข้าไป มันได้ค่อยๆสมานเข้ามาหากันจนหาย ซึ่งเป็นอะไรที่น่าขยะแขยงมากเลยนะครับ อารมณ์แบบมีตัวจิกกะดือจิกกะดืออยู่ทั่วร่างกายเต็มไปหมด และ dante ก็ยังได้พูดต่ออีกว่าเวทมนต์แรกเริ่มเดิมทีของผมก็คือ body magic หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือเวทมนต์ร่างกาย และด้วยพลังของปีศาจมาได้มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพความสามารถในการฟื้นฟูของผมขึ้นไปอย่างมหาศาลมากเลยทีเดียว ยามิคุณเห็นไหม ผมน่ะไม่มีทางตายหรือไม่มีทางแก่ชราหรือแม้กระทั่งว่าการเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาก็ยังทำอะไรผมไม่ได้ซึ่งในระหว่างที่ dante กำลังขี้โม้ถึงสรรพคุณของตนเองที่แสนจะน่าภาคภูมิใจอยู่นั้นร่างกายของ dante มันก็แลดูจะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆคือเรียกได้ว่า dante มันทำการแปลงร่างก็ได้นะครับเพราะว่าร่างนี้ของ dante มันออกจะค่อนข้างแตกต่างมากกว่าร่างตามปกติของ dante เยอะเลยอะความสูงของร่างนี้นี่น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเห็นจะได้ขนาดยามิยังต้องเงยหน้ามองขึ้นไปอะครับก็บอกได้เลยว่าตัวนี่เบิ่มเริ่มเลยงั้นผมขอตั้งชื่อร่างนี้ของ dante ว่า dante ร่างนักกล้ามก็แล้วกันเนาะทางด้านยามิที่ได้เห็น dante ในสภาพร่างนักกล้ามแบบนี้ก็ได้พูดขึ้นมาว่าโว้โว้โว้นี่แกไอ้ผู้ใหญ่หน้าแก่แกน่ะดูท่าทางจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้วสินะเมื่อ dante ได้ยินว่ายามิพูดมาแบบนี้ dante ก็เลยได้พูดว่าถ้าเกิดจะให้พูดตามตรงว่าทำไมผมถึงไม่อยากใช้ body magic หรือว่าเวทมนต์ร่างกายมันก็เป็นเพราะว่าผมน่ะเกลียดมันมากที่มันทำให้เกิดความอัปลักษณ์ในขณะที่ผมใช้ความสามารถในการฟื้นฟูหรือความสามารถในการแปลงร่างและนั่นมันก็เลยหมายความว่าในตอนนี้ผมได้รับแรงกดดันที่มันมากพอที่จะทำให้ผมต้องการใช้พลังดั้งเดิมอันนี้ของผมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วแต่ถ้าว่าในขณะเดียวกันนั้นมันก็เป็นความพึงพอใจที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากๆเลยทีเดียวพอพูดจบปุ๊บ dante มันก็ได้ใช้หมัดซ้ายทะลวงไส้ของร่างนักกล้ามต่อยใส่ยามิไปหนึ่งทีแต่ยามิก็สามารถหลบได้แบบ easy มวกๆลองนึกสภาพที่ยามิหลบไม่ได้สิครับผมว่าโดนต่อยจนตัวขาดนะครับบอกเลยถ้าเกิดโดนหมัดนั้นของ dante เข้าไปขนาดพื้นยังกระจุยซะขนาดนั้นคือพลังกายภาพนี่บอกได้เลยว่าเหลือล้นสมกับเป็น dante ร่างนักกล้ามจริงๆแบบนี้นี่น่าจะมีพลังทางด้านกายภาพมากกว่าเวตโตอยู่หลายขุมเลยก็ว่าได้ซึ่งจากบทสนทนาตรงจุดนี้มันทำให้พวกเราได้ทราบว่าแท้จริงแล้วเวทมนต์จริงๆของ dante ก็คือ body magic หรือว่าเวทมนต์ร่างกายนั่นเองมันก็เลยหมายความว่าเวทมนต์แรงโน้มถ่วงก็อาจจะเป็นเวทมนต์ของลูซิเฟอร์หรือเปล่าอารมณ์แบบประมาณว่าเวทมนต์ของตัว dante เองมันไม่เท่ไงเลยไปขอยืมใช้เวทมนต์ของลูซิเฟอร์มาก่อนก็แล้วกันอะไรทำนองนั้นถึงว่าตอน dante มาใช้หมัดรัวใส่ asta ไปหนึ่งชุด dante มาดูชำนาญกว่าตอนใช้เวทมนต์แรงโน้มถ่วงเยอะเลยที่แท้ตัว dante นี่แม่งเป็นจอมเวทสาย fighter นี่ว่าแต่แซงว่าตนเองนั้นน่ะเป็นจอมเวทสาย mage แบบตอนแรกเป็นโอเมนตีป้อมไงครับพอพวกจับได้แล้วถอดหน้ากากออกมาเฮ้ยนี่มันเพนนี่ว่ากลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะชักเริ่มเลอะเทอะแล้วทางด้านยามิเมื่อหลบหมัดซ้ายทะลวงไส้ของ dante มาได้ก็สวนด้วยท่า Death Thrust แทงใส่ dante เข้าไปอีกหนึ่งดอกทำให้ร่างกายบางส่วนของ dante มันหายไปอีกครั้งหนึ่งก็เรียกได้ว่ายามินี่สู้แบบสุดใจขาดดิ้นนะส่วน dante ที่โดนยามิแทงเข้าไปก็ได้พูดว่าคุณนี่ช่างเป็นคนที่สง่างามจริงๆเลยนะครับยามิสึเคฮิโร่ทั้งสัญชาตญาณและเทคนิคในการต่อสู้ของคุณก็อยู่เหนือกว่าผมซะอีกผมขอยอมรับเลยแล้วว่าผมอิจฉาคุณจากส่วนลึกของหัวใจ แต่ถึงมันจะเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่มีทางที่จะตายนี่น่ะเป็นพลังอันล้นเหลือเพียงอย่างเดียวที่ทำให้คุณไม่สามารถเอาชนะผมได้โลกนี้น่ะมันไม่มีอะไรที่เท่าเทียมและมันไม่มีอะไรที่ยุติธรรมหรอกนะมันถือได้ว่าเป็นความมหัศจรรย์อย่างมากที่ไม่มีใครเลยสักคนที่จะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนกับผมคนนี้ถ้าหากแม้ว่ามันมีโอกาสหรืออาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นที่บางคนอาจจะมีพรสวรรค์หรือว่าบางคนอาจจะได้รับการฝึกฝนมาอย่างยอดเยี่ยมจนสามารถวิ่งเอาดาบมาสะบั้นคอผมลงไปได้ถึงแม้มันจะเป็นแบบนั้นในท้ายที่สุดแล้วผมก็จะทำลายทุกๆสิ่งบทขยี้ทุกๆอย่างแล้วก็จะได้รับชัยชนะไปอยู่ดีนั่นแหละคือความปลื้มปิติยินดีขั้นสูงสุดของผมต้องขอขอบคุณคุณจริงๆที่คุณทำมันจนมาได้ไกลขนาดนี้ยามิสึเคฮิโร่ซึ่งในระหว่างที่ dante มาได้พร่ำเพ้อพรรณนามายืดยาวแบบนี้ dante ก็ได้ยัดการโจมตีใส่ยามิแบบไม่มีหยุดพักเลยนะครับแบบยืนโจมตีทั้งวันก็ยังได้ทั้งเวทมนต์แรงโน้มถ่วงทั้งท่า gravity singularity แถมยังมีพวกหมัดทะลวงไส้อีกถ้าเกิดเป็นแอนิเมะนี่ผมบอกได้เลยว่าเอฟเฟกต์แม่งบินว่อนเต็มจอไปหมดนะครับแต่จนแล้วจนรอดถึงยามิจะเก่งแค่ไหนด้วยความที่จำนวนการโจมตีของ dante มันมีมากเกินไปทำให้ยามิโดนหมัดซ้ายทะลวงไส้ของ dante เข้าไปหมัดหนึ่งดีนะที่ยามิสามารถเบี่ยงตัวหลบหมัดของ dante มาได้จึงโดนเข้าไปแบบเฉียดๆไม่อย่างนั้นนะยามิน่าจะไส้ไหลแต่ผมก็คิดว่ายามิเนี่ยน่าจะกระดูกซี่โครงหักไปแล้วนะครับในจังหวะนั้นทางด้าน asta ที่นอนมาหลายต่อหลายตอนเมื่อได้เห็นการต่อสู้อันดุเดือดเลือดพล่านกับจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ของยามิก็คิดในใจคนเดียวว่าหัวหน้ายามิก้าวข้ามขีดจำกัดของเขาไปได้แล้วและกำลังต่อสู้อยู่ฉันต้องรีบลุกขึ้นไปช่วยหัวหน้าหน่วยยามิให้ได้ปะโทขยับสิโว้ยร่างกายของฉันส่วนยามิที่ดูเหมือนจะรู้ดีว่าตนเองนั้นในตอนนี้เพียงคนเดียวไม่น่าจะสามารถเอาชนะ dante ได้จึงได้พูดกับ asta ไปว่าชักท่าไม่ดีแล้วสิฉันไม่สามารถเอาชนะไอ้ผู้ใหญ่หน้าแก่คนนี้ได้ด้วยตัวของฉันเองไม่ว่าจะทำยังไงมันก็คงจะไม่ตายแน่ช่างเป็นไอ้ผู้ใหญ่หน้าแก่ที่บ้าคลั่งและโหดร้ายเสียจริงแถมพลังของมันเนี่ยยังมีอย่างไร้ขีดจำกัดอีกนี่ฉันไม่สามารถเอาชนะไอ้ผู้ใหญ่หน้าแก่คนนี้ได้ถ้าหากไม่มีนายนะ asta พอ asta ได้ยินที่ยามิพูดมาแบบนี้ asta ก็นึกไปถึงวันวานในอดีตที่แสนจะซาบซึ้งตรึงใจระหว่างตนเองกับยามิที่มีทั้งโดนใช้ไปล้างห้องน้ำให้อาหารสัตว์อสูรที่ยามิเลี้ยงไว้ซึ่งที่ทีเด็ดที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องปุ่มสมัครสมาชิกของทางช่อง KaBuTo นะที่ยามิเนี่ยบังคับให้ asta ไปกด asta ก็ไปกดแล้วก็ได้รับความเท่ไปอย่างล้นเหลือเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีวีรกรรมความซาบซึ้งอื่นๆอีกมากมายที่ยังไม่ได้กล่าวถึงที่เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ซาบซึ้งมากด้วยเหตุนี้ asta จึงมีแรงฮึดขึ้นมาแล้วก็ได้ลุกขึ้นไปจับดาบผ่ามารแล้วก็วิ่งออกไปยืนเคียงข้างกับยามิเพื่อต่อสู้กับ dante ไปพร้อมๆกับยามิอีกครั้งหนึ่งแต่เมื่อมามองดูสภาพของ asta แล้วในตอนนี้ก็บอกได้เลยว่า asta น่าจะถึงขีดจำกัดจริงๆแล้วนะครับเพราะพลังปีศาจที่ asta ใช้ได้ก็เหมือนจะเป็นเพียงแค่เศษซากของพลังปีศาจเท่านั้นให้กล่าวโดยสรุปของในตอนนี้เลยก็คือด้วยความสามารถอันแสนร้ายกาจของยามิทำให้สามารถไล่ต้อน dante ได้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งจน dante มันจนตรอกหมดหนทางสู้ dante จึงต้องเปิดเผยพลังที่แท้จริงของตนเองออกมานั่นก็คือ Body Magic หรือว่าเวทมนต์ร่างกายนั่นเองซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเวทมนต์สายกายภาพที่มีความโหดร้ายมากเลยทีเดียวแถมพอได้รับ passive skill ของพลังปีศาจเข้ามา dante ก็เลยมีอัตราการฟื้นฟูเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลจนแทบที่จะเรียกได้ว่าอาจจะใกล้เคียงกับคำว่าเป็นอมตะเลยก็ว่าได้ทางด้านยามิก็ยังรู้สึกว่าน่าจะยังเหลือไพ่ตายสุดท้ายอยู่อีกนะครับที่ยังไม่ได้ใช้ออกมานั่นก็คือท่า Black Moon ก็ต้องมารอดูกันว่าไอ้ท่านี้มันจะมีความสามารถอย่างไรเพราะในตอนที่ยามิมาสู้กับ dante ตั้งแต่ทีแรกก็เปิดใช้งานท่านี้มาตั้งนานแล้วแต่ก็ยังไม่ได้มีทีท่าว่าจะใช้ความสามารถของท่านี้สักทีหรือใช้ไปแล้วแต่ไม่ได้สังเกตก็ไม่อาจจะทราบได้และ asta พระเอกของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าหมดแล้วจริงๆนะครับคงไม่หลงเหลืออะไรที่จะสามารถมาเอาชนะ dante ได้แล้วนอกจากจะมีปาฏิหาริย์หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะแบบปีศาจเบอร์หนึ่งมันอาจจะเกิดใจดีขึ้นมาให้ asta ยืมพลังนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปแต่ที่ asta มีจริงๆนี่ก็คือจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ของเขานั่นเองก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าเรื่องราวมันจะดำเนินไปอย่างไรต่อไปแต่ที่แน่ๆผมมั่นใจว่านี่คือช่วงสุดท้ายของการต่อสู้กับ dante แล้วนะครับและผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดมีการแปลผิดพลาดไปตรงไหนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพราะผมก็ไม่ได้เป็น pro player ด้านภาษาอังกฤษไงมันก็เลยอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างอะไรบ้างแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เผื่อช่องติดปีกบินไปจะได้สามารถหาเจอได้ไม่ยากอีกด้วยนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจายกระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย